กระแสการสร้างรายได้ในรูปแบบของ NFT Game ตอนนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพื่อนๆอาจจะยินข่าวสารเกี่ยวกับ Axie Infinity CryptoBlades หรือว่าจะเป็น ดี พี เอส ก็ตาม ถ้าหากเราจะไปเล่นเกมเหล่านี้แล้ว ปัญหาที่ตามมาคือ ถ้าเราทุนน้อยมีต้นทุนต่ำ เราจะเข้าไปเล่นเกมเหล่านี้ได้อย่างไร ก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับเพื่อนๆที่มีทุนน้อย วันนี้ผมจึงมีเกมใหม่มาแนะนำนะครับ ซึ่งสามารถเล่นฟรีได้ หรือเราจะลงทุนเพื่อสร้างรายได้ ก็จะใช้เงินเพียงแค่ สิบ ดอลลาร์เท่านั้นเอง ถ้าหากเพื่อนๆสนใจ เดี๋ยวมาติดตามรับฟังกันนะครับ ฝากช่องเอกามิวสิกเป็นช่องทำเพลงของแอดเอง แต่งเองร้องเองมีหลากหลายเพลง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะครับ สวัสดีครับ Gigkok Wallet Channel แหล่งเรียนรู้รายได้ออนไลน์ ก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดเพิ่มเติม ผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ลิงก์ทำการสมัคร แล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เลยนะครับ รูปแบบของเกมก็จะเป็นลักษณะของเกมการ์ดนะครับ เอาการ์ดค่าพลังต่างๆนะครับสองฝั่ง ก็เอามาต่อสู้กันนะครับ เพื่อนๆสามารถเล่นได้ฟรีเลยนะ ก็ให้กดเข้ามาที่ Battle ตรงนี้นะครับ พอกดเข้ามานะครับ เราก็มาทำการ Battle ตรงนี้ได้เลย แต่ว่าการที่เราเข้ามาเล่นฟรีนะครับ มันจะได้เป็นเฉพาะตัวค่าพลังหรือว่าเรตติ้งตรงนี้นะ ก็คือจะอัพเลเวลของเราไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายเลเวลเนาะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ ซื้อสมุดของเขานะ ก็คือ สิบ ดอลลาร์ มันก็จะได้เล่นเกมเหมือนกับสายฟรีเลย แล้วก็ในขณะที่เราเล่นนะครับ เราก็จะได้ไอ้ตัวเหรียญ ดี อี ซี นะครับ เหรียญตัวนี้นะครับ มีการซื้อขายสามารถทำการแลกเปลี่ยนได้เนาะ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก บาทนั่นเองเนาะ พอเราเล่นได้เราก็สามารถที่จะเอาไปแลกเป็นเงินสดได้นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญอีกตัวหนึ่งนะ ก็จะเป็นเหรียญตัว เอส พี เอส นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะได้ก็ต่อเมื่อเรามีเหรียญตัว ดี อี ซี นะ เหมือนกับเหรียญ ดี อี ซี นี่นะครับ มัน staking อะฮะ ก็จะมาเป็นเหรียญนี้ให้เรา ก็เอามาขายได้เหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ สิบสาม บาทนะครับ ตอนนี้นะ โอเค ถ้าหากเพื่อนๆอยากสร้างรายได้ในขณะที่เราเล่นเกมไปเนี่ย เราก็สามารถใช้ต้นทุนเพียงแค่ สิบ ดอลลาร์เท่านั้นเองนะ มูลค่าของราคาเหรียญก็ยังไม่สูงมากนะครับ เพื่อนๆอาจจะเข้ามาเล่นตั้งแต่ตอนนี้นะ ถ้าหากมีผู้เล่นสนใจแล้วเกมมันสนุกเข้ามาเล่นกันเยอะๆนี่นะครับ ราคาที่เราเห็นตรงนี้นะครับ อาจจะเพิ่มสูงขึ้นมากไปเหมือนพวก Axie Infinity พวก Crypto Base หรือว่า ดี พี ก็ได้นะ แรกๆของการเริ่มต้นนะครับ คนยังไม่สนใจมากเนาะ ราคามันก็ประมาณนี้แหละ พอสักพักในระยะหนึ่งนะ ถ้าหากมีคนมาสนใจกระแสมันดี ราคามันก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นก็ได้ นี่ก็เป็นโอกาสของเพื่อนๆนะครับ ที่จะเข้ามาเริ่มต้นในจุดการลงทุนที่มันค่อนข้างต่ำมากๆนะ ใช้เงินลงทุนเพียงแค่ สิบ ดอลลาร์เท่านั้นเอง
การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดพิจารณาให้ดีก่อนการลงทุนทุกครั้ง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผู้ลงทุนควรมีสติ และใช้วิจารณญาณในการลงทุน หากมีความเสียหายเกิดขึ้นจากการลงทุน ผู้นำเสนอขอชี้แจงว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจนั้นๆ ผู้นำเสนอเป็นเพียงผู้ใช้งานที่สนใจลงทุนเท่านั้น จะไม่มีส่วนรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น หากไม่สามารถยอมรับความเสี่ยงนี้ได้ ไม่แนะนำให้ลงทุนโดยเด็ดขาด
สำหรับการเข้ามาซื้อสมุดนะครับ ก็เปิดเข้ามาที่นี่นะครับ ที่ช็อปนะ อันนี้คือผมซื้อไปแล้วเนาะ ก็คือซื้อแค่ครั้งเดียว นั่นหมายความว่าเราลงทุนเพียงครั้งเดียวนะครับ ก็เล่นได้ตลอดเลยนะ เราก็จะสร้างรายได้แบบนี้ได้ตลอด พอเรากดเข้ามาที่ช็อปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะ เพื่อนๆก็กด ที่คริปโตได้เลยนะ คือเราสามารถที่จะชำระได้หลายช่องทางนะ paypal ก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของคริปโตนะครับ ก็มีหลากหลายเหรียญเนาะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้อะไร ตอนที่ผมโอนเข้ามานะครับ ผมก็ใช้เป็นทอนะ เพราะว่าทอมันใช้ค่าธรรมเนียมเพียงแค่ หนึ่งทอก็ประมาณสองบาทเท่านั้นเองเนาะ ก็กดเลือก เหรียญที่เราจะจ่ายนะครับ กดไปเลยนะ หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะมีที่อยู่มาให้เราเนาะ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก๊อปที่อยู่ ตรงนี้เลย ก็อาจจะไปใช้กระเป๋าของ Satang Pro ก็ได้นะครับ เพราะว่า Satang Pro ก็มีตัวทออยู่ในนั้นเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นพวก Binance ก็ได้ แต่ถ้าเป็นของไทยก็คือ Satang Pro นะครับ แล้วเราก็ ก๊อปตรงนี้นะครับ เป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับ โอนมาตามจำนวนนี้นะครับ แต่ถ้าหากมันยังไม่รวมค่าธรรมเนียมนะครับ เพื่อนๆต้องรวมค่าธรรมเนียมของการส่งด้วยนะ Satang Pro จะไม่รวมค่าธรรมเนียมนะครับ เวลาโอนมาก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ประมาณนี้เนาะ บวกไปหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็กด กดซื้อเลยนะ กดสีเขียวนะครับ กดซื้อเลยนะ พอเรากดซื้อแล้วนะครับเราก็จะสามารถที่จะตั้ง ชื่อ เรียกของเราได้ ก็คือชื่อ username ของเรานะครับ จะมีเป็นชื่อเฉพาะ แต่ถ้าเราไม่ซื้อสมุดตรงนี้นะครับ แล้วเล่นแบบปกติแบบสายฟรีเนาะ ก็จะเป็นชื่อที่ระบบเขาตั้งให้นะ แล้วก็กด โอเคไปเลยนะ ตรงนี้นะ กดไปนะครับ ผมก็ตั้งเป็นชื่อ gigkok wallet นะ พอเรียบร้อยแล้วนะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นเกมได้นะครับ ก็มาดูในส่วนของเกมเนาะก็เข้ามาที่ตัว Battle นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสาธิตในเบื้องต้นของวิธีเล่นแบบพื้นฐานก่อนนะครับ ในหน้าแรกตรงนี้นะ มันก็จะมีในส่วนของตรงนี้ก็คือเป็น season นะครับ season หนึ่งก็ สิบห้า วันนะ ตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณ หก ชั่วโมงนะ คือกล่องตัวนี้ครับ มันจะได้แล้วแต่เนาะ สี่กล่อง ห้ากล่อง หก กล่อง แล้วแต่ว่าเราเล่นชนะมากน้อยแค่ไหนนะ ในที่เราเล่นนะ อาจจะได้เยอะๆมากๆก็ได้ ไอ้กล่องตัวนี้พอเราเปิดมา มันก็จะมีพวกน้ำยา มีการ์ด หรือว่าจะได้ตัวเหรียญของ ดี อี ซี มาเลยก็ได้ครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปขายเป็นเงินได้เนาะ มันก็แล้วแต่นะ อ่า ผมก็เปิดได้นะครับ เปิดได้เป็นตัว เดี๋ยวให้ดูนะครับ ที่ผมเปิดได้นะ อ่า เป็นตัวนี้นะครับ อ่า เป็นตัวนี้นะ เปิดได้ พอเปิดได้นะครับ ตัวนี้มันก็สามารถที่จะเอามาขายได้นะฮะ มันก็จะมีมูลค่าของมันอยู่ที่เราเปิดได้มาตั้งขายตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเอามาปล่อยเช่าก็ได้นะ พอจบซีซั่นนะครับ จำนวนกล่องที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เราก็ได้เลย ทีนี้เราก็ไปสุ่มเปิดว่าเราจะได้อะไรมาบ้างนะ บางทีโชคดีอาจจะได้ของแพงๆมีมูลค่าก็ได้นะครับ ทีนี้ในฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นเรตติ้งเนาะ อันนี้คือค่าพลังที่เราเข้ามาเล่นแล้วก็ชนะบ่อยๆนะครับ มันก็จะ up level เราไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนนี้ก็เป็น power นะครับ ก็จะคู่กันเนาะ เพื่อในการ up level ไปนะ ก็ต้องมี power กับตัว rating ด้วยนะครับ แล้วในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น quest ประจำวันนะครับ คือจะมีให้ทุกวันนะ พอเราชนะติดต่อกัน ห้า ครั้งนะครับ เราก็จะได้กล่องหีบสมบัตินี้เนาะ แล้วก็เปิดมา ก็จะได้การ์ด หรือว่าได้น้ำยา หรือว่าจะได้เหรียญมาก็ได้นะครับ วิธีเล่นนะครับ สายฟรีก็เล่นได้นะ หรือว่าเพื่อนๆที่เติมไปแล้ว สิบ ดอลลาร์เนี่ย ก็จะเล่นได้ แล้วก็จะได้เหรียญด้วยนะครับ ถ้าหากชนะเนี่ย มันก็จะได้เหรียญมากๆนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็รอสักครู่นึงนะครับ รอให้เขาจับคู่ว่าเราจะ battle กับใครนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะมาอย่างนี้นะ รายละเอียดมาอย่างนี้นะครับ ก็จะมีตัว mana cap นะครับ ก็คือ สิบเจ็ด เราก็กดไปเลยนะ จะมีเวลาให้เรานะครับ เราต้องเลือกการให้เสร็จทันเวลานี้นะ ก็กดเข้าไปนะ นี่นะครับ mana นี่คือ สิบเจ็ด เราจะต้องเลือกการ์ดเบอร์แรกก่อนนะครับ ก็คือ Summoner นะครับ อันนี้คือการ์ด Summoner ของเราทั้งหมดนะ ในการ์ด Summoner นะครับ ก็จะมีการ์ด monster ประกอบเนาะ เพื่อนๆจะเล่นตัวไหน ก็เลือกไปนะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ อ่า แล้วผมก็จะใช้ตัวไหนดีนะฮะ ใช้ตัวนี้ อันนี้คือตีใกล้นะครับ แล้วก็เอาตัวตีไกล ตีไกลนะครับ ถ้าผมจะเอาตัวฮิล ตัวฮิล ตัวเพิ่มเลือดนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เหลืออีกสองนะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวตีไกลสักหนึ่งตัวนะ โอเคนะครับ ประมาณ สิบเจ็ด ก็กดไปเลยนะครับ รายละเอียดของการ์ดนะครับ มันก็จะแตกต่างเนาะ ค่าพลังมันก็จะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นมันคือเกมวางแผนนะครับ ว่าเราจะใช้การ์ดแบบไหน แล้วก็กดไปเลยนะฮะ
ถ้าดูอย่างนี้ครับ ดูเหมือนเราจะ ใกล้เคียงนะสูสีสูสีนะแพ้แล้วนะครับหนึ่งใบนะ แต่ว่าเราเหลือตัวฮิวตัวนะครับ ตัวตีไกลเราแพ้ไปแล้วนะ ตัวฮิวนะครับมันก็จะเพิ่มเลือดเป็นของมันเองนะ ก็ชนะนะครับ เหลือตัวเดียวครับเหลือตัวฮิวอย่างเดียวครับ มีโอกาสชนะครับ แพ้แล้วครับเพราะเขามีฮิวเหมือนกันนะโอเคเราแพ้แล้ว
เรารู้ว่าเราแพ้แล้วกดข้ามไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับ คือถ้าหากเราชนะนะครับ มันก็จะมีตัวเรตติ้งบวกให้เราอย่างนี้นะ ถ้าเราแพ้มันก็ติดลบ แต่ก็จะไม่ได้เงินนะ แต่คนที่ชนะเขาก็จะได้เหรียญตัวนี้ครับ บวกขึ้นมาเนาะ ก็ประมาณนี้นะ เล่นแพ้บ้างชนะบ้าง ดูแล้วตัวเรตติ้งเราครับ มันอาจจะวิ่งขึ้นไปช้าไม่ทันใจ เราก็เติมไอ้เจ้าตัวเหรียญ ดี อี ซี เข้ามา เพื่อที่จะมาซื้อการ์ดที่มันมีค่าพลังสูง หรือว่าจะมาเช่าก็ได้นะ เพราะว่าถ้าหากตัวเรตติ้งหรือว่าเลเวลของเรานะครับ อัพขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะครับ ในทุกๆครั้งนะครับที่เรา แข่งไปแล้วชนะนะครับ เงินรางวัลมันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะ โอกาสมันก็จะ เพิ่มมากขึ้น ทำเงินได้มากขึ้น ก็อาจจะเติมไปสักอีก สองร้อย นะครับ เพื่อเอาไว้เช่าการ์ดนะ เขาก็จะมีตลาดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรามาเช่าการ์ดตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นราคาซื้อขายนะครับ แต่ว่าเราไม่ซื้อขายเราก็สามารถที่จะ เช่าได้ ก็มากดดูที่ตรงนี้นะครับ ก็มาเช่าเอานะ ก็ไม่แพงนะ มันก็จะมีการ์ดถูกๆนะ เพื่อนๆก็เรียงราคาดูก็ได้นะ อันนี้มันคือจากมากไปน้อยไง เราก็มาดูเป็น น้อยไปมากนะครับ นี่นะครับก็ไม่ถึงดอลลาร์ก็มีนะ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็คือเราเข้ามาในเลเวลแรกๆนะ เราก็อาจจะยังไม่ต้องใช้การ์ดที่เช่าแบบในระดับสูงราคาแพงๆก็ได้ ก็อาจจะมาใช้การ์ดพวกนี้นะครับ ก็ได้นะ ถ้าหากเพื่อนจะเติมเงินเข้ามานะครับ มันก็จะใช้ในการเติม ผ่าน Tor Wallet นะครับ หรือว่าจะใช้ Uniswap ก็ได้เนาะ ก็เติมเข้ามา แล้วเราก็เอามาใช้ในการเช่าการ์ดก็ได้นะ เพื่อเราจะได้ชนะแบบต่อเนื่อง แล้วก็เลเวลของเราจะได้อัพขึ้นเร็วๆ พอเลเวลเราสูงขึ้น การสร้างรายได้ หรือว่าการทำเงินอ่ะ มันก็ทำให้เราได้เพิ่มมากขึ้น ก่อนที่จากกันไปผมก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมที่ทำคลิปการแนะนำการสร้างรายได้แบบนี้ออกมาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ความที่ อ่อนไหว ใจมันล่องลอยละลายแล้วหายไปไปอยู่ที่ไหนใครต่อใคร